ทุกคนค่ะวันนี้นะคะจะบอกว่าเรามาเที่ยวยุโรปกันนะคะ3ประเทศนะคะมีเนเธอร์แลนด์เบลเยียมแล้วก็ฝรั่งเศสวันนี้เช็คอินที่ประเทศแรกนะคะคือเนเธอร์แลนด์เห็นข้างหลังนี้ไหมนี่ หมู่บ้านกลับหัวนะคะหรือโรงแรมกลับหัวนะคะเป็นที่เช็คอินที่แรกของพี่ล่านะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันข้างหลังทำไมนักท่องเที่ยวเยอะแยะขนาดนั้นเธอ โอ้โห
ตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
เอาละค่ะเดี๋ยว อากาศคือติดลบเหลืองไปหมดแล้วเธอแต่ว่าชุดก็ จัดหนักจัดเต็มนะคะสู้กับความหนาวนะคะทนหนาวจะได้สวยค่ะเอาเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะคะไป
เพราะคนอื่นใส่คลุม
เมื่อกี้คือ
นางเอก MV
เราจะดีตรงที่เราแต่งตัวย้อนแย้ง
เพื่อคุณลูกค้าที่น่ารักและภาพที่สวยหนาวแค่ไหนเราก็ต้องทน
สั่นทำไมสั่นทำไม
ตอนนี้รีบหาที่กำบังลมก่อน
และตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านกังหันลมนะคะ เขาก็จะมีการโชว์ทำรองเท้ากันด้วย ไปเข้าไปดูกันค่ะ
เดินเลย สวยๆหยุดเดินมาข้างหน้านิดนึงหนึ่งสองสามหยุด นั่นแหละไปโพส พี่ล่าเอาสายที่แขนออกนิดนึง
กำลังจะดีกำลังจะสวย
โอเคไปจัดไปโพส เลิศเลิศสวย ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
เดินมา
ตึงตึงอ้าวจึงจึงจึงสวยเลิศโพสนั่นแหละ เออดี เออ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 สวยจับ
เดินชมวิวข้างนอกเสร็จแล้วก็เข้ามาดูพี่ฝรั่งเขาสาธิตการทำรองเท้าจากไม้กันนะจ๊ะดูเลยจ้า
Shoes were made by hand, with a large knife to shape out the outside. They invented this machine about 100 years before that. They have not found a better way to make wooden shoes, neither a machine nor by much for your attention.
Thank you.
นี่ก็คือของที่ระทึกหรือระลึกนะคะทุกคนก็จะเป็นรองเท้าไม้ทั้งหมดที่เราสามารถซื้อฝากได้เมื่อกี้เราดูสาธิตการทำรองเท้าไปแล้วนี้เราก็มาเลือกซื้อของฝากกันด้านในเลยจ้าไป้า จบจริงและนี่คือชีส ของชอบของฉัน นี่เวลาสายดื่มหรือว่าทุกคนพี่น่าชอบกินชีสลอยถือว่าเป็นสวรรค์ ทีละคำสองคำกรุบกรุบกริบกริบ เดี๋ยวซื้อฝากเดี๋ยวซื้อฝากโอเค
เขาเป็นเซตของฝากเลย
เซ็ตของฝากจ้า น่ารักทั้งนั้นเลยทุกคน
ว้าว เออเดินแล้วสะบัดสะบัดบ๊อบหนีลงไปเลย เลิศ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลโลกเขาเรียกศาลโลกใช่ไหมศาลโลกอ่ะเรามาดูว่า สวยงามขนาดไหนมานี่ตามมาตามมาตามมา ดู เดี๋ยวถ่ายภาพสวยๆไปฝากกันนะจ๊ะ และตอนนี้อยู่ที่นี่จ้า อะโตเมียมอะโตเมียมอะโตเมียมแล้วเราก็จะไปเที่ยว บาเซิลบาเซิลต่อบาเซิลต่อไปเห็นน้ำตกไหมเห็นน้ำตกวิ่ง ทุกคนที่ เบลเยียมวันนี้นะลองมาดู เด็ก ซึ่งอันเนี้ยดูทุกคนแบบว่าตื่นเต้น พี่ล่าไม่ understand ว่าคือตื่นเต้นคือ อันนี้คือแลนด์มาร์ค อีกจุดหนึ่งเช็คอินก็คือ เด็ก ทุกคนเม้นมาบอกพี่ล่าด้วยนะว่าความหมายของการดู คืออะไร <laughs> เม้นมาบอกพี่ล่าด้วยนะ
ทุกๆคนมันยังไม่จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่ล่าขอเดินชมวิวทิวทัศน์บ้านเมืองของเขาก่อน มันสวยงามมากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวประเทศอะไร จะพาไปเดินโชว์หุ่นที่ไหน อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของพี่ล่ากับช่อง LaLa's OnAir ด้วยนะคะ บ๊ายบาย